หลังจากที่พี่ทำคลิปวิดีโอห้ามถ่ายยุทโธปกรณ์และการเคลื่อนย้ายกำลังพลทางทหารเนี่ยมีประชาชนหลายคนสงสัย เพราะอะไรถึงห้ามถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอครับพี่
ครับมันเป็นกลยุทธ์ของกองทัพครับผมเช่นคำว่ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเพราะฉะนั้นการเคลื่อนย้ายเนี่ยเราจะปิดบังกำบังซ่อนพรางนะครับมันเป็นหลักการอยู่แล้วเมื่อประชาชนเนี่ยเห็นและอยากจะถ่ายรูปเพื่ออยากจะให้กำลังใจเจ้าพนักงานนะครับมันก็จะเปิดเผยที่ตั้งนะครับเพื่อคราวนี้เมื่อเปิดเผยที่ตั้งเนี่ยข้าศึกก็จะล่วงรู้ตำบลหรือล่วงรู้พิกัดของเราแล้วก็สามารถโจมตีเราก่อนได้เพราะฉะนั้น
ครับ
เทคนิคง่ายๆก็คือถ้าเจอเจ้าหน้าที่นะครับระหว่างยกมือบาย
ยกมือบายให้กำลังใจดีกว่า
ใช่ให้กำลังใจสู้ๆใช่ครับดีกว่าไปถ่ายคลิปหรือถ้าจะถ่ายก็เก็บไว้ก่อนจนกว่าให้เหตุการณ์มันสงบแล้วค่อยจะมาลงดีกว่า
ครับ
ครับผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะได้ปลอดภัย
ครับ
นะครับแล้วก็ ยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นความลับราชการเพื่อเขาเรียกว่าเป็นหมัดเด็ดของประเทศเราด้วยถ้า ทำอะไร